Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ Mr.morgan มาอีกแล้วครับ วันนี้มาสอนกีตาร์กันอีกนะครับสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบการเล่นกีตาร์วันนี้ก็มีกีตาร์คู่ใจมาอีกแล้วนะครับอ่ะมาดูกันวันนี้มาดูว่าเราจะเล่นกีตาร์ยังไงกันบ้างนะครับ เรื่องของเทคนิค น้องๆหลายๆท่านเจอผมก็บอกว่าเอ้ยพี่มอร์แกนช่วยสอน เทคนิคการโซโล่หน่อยนะครับอ่าการโซโล่มันมีหลายเทคนิคมาก จริงๆโซโล่มันก็มีอย่างเนี้ย แต่ เมื่อเรามีเทคนิคเข้าไปอ่ะมันจะทำให้ เสียงที่ออกมามันต่างกัน เห็นไหมครับจากเมื่อกี้ผมเล่น แต่คราวนี้เล่นใหม่ ฉะนั้นการที่จะโซโล่ได้ดีต้องมีลูกเล่นหรือว่าเทคนิคเหล่านี้เข้าไปก่อน วันนี้ผมจะแนะนำ เรื่องการสไลด์นะครับเสียงก่อนนะฮะเช่น ดีดแล้วก็นี่เลย ดีดแล้วก็ลากเสียงไปลากนิ้วไป ดีดทีเดียวนะ เช่นเราเล่นสเกล C นี่แหละ เราไม่ต้องดีด อย่างนี้เราแค่ดีดอย่างนี้ เห็นไหมครับ เสียงมันจะดังเองโดยเฉพาะกีตาร์ไฟฟ้าเนี่ยลองดูนะ เห็นไหมครับเราดีดทีเดียว ดีดแล้วก็ลาก นิ้วไปเสียงมันจะไม่ขาด นะครับท่านก็วางมือเนี่ยตามที่ท่านโซโล่นั่นแหละ อย่างนี้ใช่ไหมครับก็ หรือ นี่คือการดึงเข้ามาหาตัวเองนะครับ เบื้องต้น ลูกเล่นนี้ต้องได้ทุกคนนะครับ เพลงทุกเพลงต้องใช้แน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ อ่ะ เริ่มจากสเกลธรรมดานะครับ นะฮะ ลองสไลด์จากช่อง เดียวก่อน อ่า แล้วก็ หรือท่านจะไล่จากสเกลโดเรมีฟาโซลาทีโด ก็เล่นอย่างนี้ ฝึกงี้ก็ได้ เห็น เห็นผมดีดไหมฮะ ผมจะดีดครั้งเดียวเอง เดี๋ยวลากมา คราวนี้ลองลากกลับไป เราลากมาแล้วนะฮะ ลากเข้า ลากเข้าหาตัวเองแล้ว ลองลากกลับบ้าง อ่า เป็นไง ลองเล่นกันดูนะครับ ก็ ดีดทีเดียว หลายๆเพลงนะเขาก็ใช้กัน เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ ใช้เทคนิคเหล่านี้ทั้งนั้นเลยนะครับ เล่นไม่ยาก เห็นไหม เห็นไหมฮะ มันจะแทรกอยู่ในเทคนิคเหล่านี้แหละครับ ในการเล่นของเรา ไปฝึกกันดูนะครับ การสไลด์เสียงนั่นเองนะครับ เจอกันใหม่ลูกเล่นหน้า วันนี้ขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย